ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้ม สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ quest ลับเขตต้องห้ามนะครับ ซึ่งจะอยู่ในแผนที่ทะเลทรายสีทองนะครับผม quest นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำเงื่อนไขที่ถูกต้องนะครับ เราจะไม่รู้เลยนะว่ามันต้องปลดล็อกยังไงนะครับสำหรับใครที่ทำไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าไม่รู้วิธีปลดล็อกเนี่ยก็รอติดตามดูในคลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำ quest ลับเขตต้องห้ามได้เนี่ยเราก็ต้องมีเงื่อนไขที่ครบก่อนนะครับทุกคนก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม อย่างด้วยกันนะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมาปลดล็อกชื่อเสียงถิ่นฐานสุสานรถก่อนนะครับผมก็คือจะอยู่ตรงนี้นะในแผนที่ทะเลทรายสีทองนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรามาคุยกับดอนมิลเลอร์นะครับผมแล้วเราก็ไปเก็บถังน้ำมันมาเนาะจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ถังด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับหลังจากที่เราปลดล็อกถิ่นฐานสุสานรถมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการไปเก็บน็อตนะครับทุกคนก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นด้วยกันอันนี้ก็ทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมพอเราเก็บน็อตมาแล้วนะครับเราก็เอามาส่งในคำขอเสบียงตรงนี้นะมันจะมีอันแรกอยู่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งนะครับเราก็ส่งไปให้มันครบแล้วทีนี้เนี่ยเราจะได้ค่าชื่อเสียงของถิ่นฐานสุสานรถมานะครับซึ่งจะได้เยอะมากๆเลยนะแล้วชื่อเสียงตัวนี้เนี่ยมันก็สำคัญด้วยเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ในการต่อ quest นั่นเองนะมันจะมี quest หนึ่งที่เราต้องใช้ค่าชื่อเสียงในการซื้อของนะครับถ้าค่าชื่อเสียงของเราไม่ถึงเนี่ยเราก็จะไม่สามารถซื้อของเพื่อทำ quest ต่อไปได้นั่นเองนะครับทุกคนทีนี้อย่างที่สองที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือเลเวลการสำรวจนะครับอันนี้เนี่ยเราจะต้องไปสำรวจในแผนที่ทะเลทรายสีทองจนกว่าจะมีเลเวลสำรวจถึงเลเวลยี่สิบหกนะครับผมเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องปลดล็อกชุดกันฝุ่นเลเวลสองก่อนนะครับก็คือชุดนี้นะมันจะเป็นชุดกันฝุ่นเลเวลสองนะครับซึ่งพอปลดล็อกเลเวลสองแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเข้าไปในเขตหวงห้ามได้นั่นเองนะครับถ้าเรายังใช้ชุดกันฝุ่นเลเวลหนึ่งอยู่เวลาเราเข้าไปในเขตหวงห้ามเนี่ยเลือดเราจะลดนะครับทำให้เราตายได้ไวมากๆเลยนะฉะนั้นเราจะต้องไปสำรวจมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเก็บกล่องเก็บหีบเก็บเสบียงอะไรก็ตามนะครับซึ่งการสำรวจเนี่ยผมก็เคยทำคลิปไปหลายๆคลิปแล้วเนาะในช่องย้อนกลับไปดูได้นะครับว่ามันมีจุดไหนที่เราสามารถเก็บของได้บ้างนะครับเพื่อนๆก็ไปสำรวจของไปอะไรต่างๆเนาะให้เลเวลสำรวจตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาถึงเลเวลยี่สิบหกได้ก่อนนะครับผมพอปลดล็อกชุดป้องกันฝุ่นเลเวลสองมาเรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับผมมันก็จะมี quest ปลดล็อกมาให้เราทำนั่นเองนะซึ่ง quest แรกนะครับก็จะเป็น quest สำรวจนะชื่อว่าภารกิจเสริมเขตหวงห้ามนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยเขาจะให้เราไปคุยกับดอนมิลเลอร์นะครับแต่ว่าหลังจากที่เรากดคุยกับดอนมิลเลอร์ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่มีบอกด้วยว่าเราต้องไปไหนต่อนะครับแต่อันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเองนะครับทุกคนซึ่งจุดที่เราต้องไปเนี่ยก็ตามที่ผม mark เลยนะครับมันจะอยู่ที่โซนด้านล่างใกล้ๆกับเขตหวงห้ามนะครับหลังจากที่เรา mark เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ขับรถตามผมไปได้เลยนะ แล้วทีนี้เราก็จะเจอกับเครื่องบินตกลำเล็กๆอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมี เอ็น พี ซี ชื่ออีลิกอยู่นะครับผม และมันก็จะมี quest สีเขียวขึ้นบนหัวของอีลิกนั่นเองนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ผ่านมาบริเวณนี้เนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะว่ามันต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้เนาะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็กดคุยแล้วก็ทำ quest ตามที่เขาให้ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะยังไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนอะไรเนาะ เราก็แค่กดแล้วก็ทำตามไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอคุยเสร็จแล้วนะครับอีลิกเนี่ยเขาก็จะให้เราลองเข้าไปสำรวจในเขตหวงห้ามดูนะ เพราะว่าเราได้ชุดป้องกันฝุ่นเลเวลสองมาแล้วนั่นเองเนาะ ก็เหมือนกับเป็นการเข้าไปทดลองดูนะครับว่าเราสามารถเข้าไปข้างในนั้นได้หรือเปล่านะครับผม และหลังจากที่เราสำรวจข้างในนี้เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ต้องกลับไปคุยกับอีลิกอีกทีนึงนะและพอคุยกับอีลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้ย้อนกลับมาคุยกับดอนมิลเลอร์อีกทีนึงนะครับผม จากนั้นดอนมิลเลอร์เขาจะให้เราพิสูจน์ตัวตนนะครับผมด้วยการไปซื้อกุญแจกับเลน่านะครับ ซึ่งตรงนี้นี่แหละเราจำเป็นจะต้องมีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะครับ เราถึงจะสามารถซื้อกุญแจกับเลน่าได้นะ ซึ่งก็ตามที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับผมว่าเราต้องไปบริจาคน็อตนะครับผมแล้วก็บริจาคของให้ค่าชื่อเสียงของถิ่นฐานสุสานรถเนี่ยมันถึงตามที่กำหนดนะครับ และพอเราถึงตามที่กำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาซื้อกุญแจนะครับผมพอซื้อกุญแจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะสามารถทำ quest ต่อได้นั่นเองนะครับผม จากนั้นเราก็กลับไปคุยกับดอนมิลเลอร์อีกทีนึงนะครับผมแล้วก็มอบกุญแจให้กับดอนมิลเลอร์นะ แล้วทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปคุยกับอีลิกอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะมีจุดบอกเนาะว่าเราต้องไปคุยจากตรงไหนคุยกับใครนะครับ และพอคุยรอบนี้เสร็จนะครับ หลังจากนี้นี่แหละเราจะต้องใส่ชุดป้องกันฝุ่นเลเวลสองนะครับเพื่อเข้าไปสำรวจในศูนย์วิจัยในเขตหวงห้ามนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งพอเราเข้ามาในเขตหวงห้ามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่ด้านบนนะครับบริเวณใกล้ๆกับโดมสีขาวนะ มันจะมีประตูลับนะครับผมที่ทำให้เราสามารถเข้าไปในชั้นใต้ดินได้อยู่เนาะก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ใช้กุญแจเพื่อไขเข้าไปได้เลยนะครับ พอเราเข้ามาข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราวิ่งถัดมานิดนึงนะจากจุดที่เราเข้ามาเนี่ยมันจะมีเป็นก้อนหินอยู่นะครับผม ซึ่งเราจะต้องใช้ระเบิดขว้างเข้าไปนะให้หินมันระเบิดนะครับ เราถึงจะสามารถไปจุดต่อไปได้นะครับผม พอเราระเบิดหินตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีกล่องอยู่นะ เราก็มาเก็บของด้วยนะ แล้วก็จะได้เป็นพวกทรัพยากรแล้วก็ได้ silver มาด้วยนิดนึงนะครับผม จากนั้นก็ให้เราวิ่งขึ้นบันไดทางขวามือขึ้นไปได้เลยนะครับทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้โดรนนะครับผมเพื่อเข้าไปข้างในนะ ไปหาคีย์การ์ดนะครับ ตรงนี้นี่แหละนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบเนาะว่ามันต้องทำยังไง แต่ว่าวิธีการทำก็คือเราจะต้องเรียกโดรนออกมาเพื่อไปหาคีย์การ์ดที่อยู่ข้างในห้องนั่นเองนะครับผมสำหรับโดรนเนี่ยถ้าเราสำรวจมาจนถึงเลเวลยี่สิบหกแล้วหลายๆคนก็น่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้วเนาะซึ่งเราก็ต้องอ่าให้โดรนขับเข้ามาที่มุมแคบๆตรงประตูที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยก็ให้เราขับโดรนนะครับผมเพื่อไปหาคีย์การ์ดนะ มันจะมีกล่องอยู่ด้านในนะครับ ก็ให้โดรนเนี่ยไปเก็บกล่องขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาคีย์การ์ดอันนี้กลับออกมาให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะ พอได้คีย์การ์ดเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกประตูเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งถัดจากนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะเรายังจะต้องใช้โดรนในการไปเปิดประตูเหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งจุดที่เราต้องบังคับให้โดรนบินเข้าไปเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ด้านบนนะครับทุกคนก็ดูตามในคลิปได้เลยเนาะที่ด้านบนนะครับขับขึ้นมามันจะมีเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับที่เราสามารถให้โดรนเนี่ยขับเข้าไปได้นะจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้โดรนนะครับไปแฮ็กประตูเนาะเออคือโดรนเรานี่แบบสารพัดประโยชน์มากนะครับทุกคนก็ให้โดรนไปแฮ็กที่แท่นควบคุมเนาะจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเปิดประตูได้นะครับแล้วก็เข้ามาอีกห้องนึงนะครับผมแล้วก็ไปตามจุดสีเหลืองได้เลยนะมันจะมีจุดสีเหลืองคอยบอกอยู่นะครับว่าเราต้องไปเปิดประตูไหนหรือว่าไปจุดไหนอะไรยังไงนะครับเราก็แค่ค่อยๆบังคับโดรนไปเนาะแล้วก็ไปแฮ็กเพื่อเปิดประตูแค่นั้นเองนะครับผม พอประตูเปิดเสร็จแล้วเราก็วิ่งเข้าไปด้านในได้เลยนะครับและทางซ้ายมือเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งกล่องนะก็อย่าลืมแวะมาเก็บด้วยนะครับทุกคน พอเก็บกล่องเสร็จแล้วนะครับเราก็วิ่งกลับหลังมานะจากนั้นเนี่ยไปทางขวามือนะครับแล้วก็วิ่งลอดวิ่งอะไรมานะครับผมตามที่ผมวิ่งเลยแล้วทีนี้เราก็จะสามารถเข้ามาในอีกห้องนึงได้นะครับผมซึ่งในห้องนี้เนี่ยก็จะมีคีย์การ์ดอยู่กับศพของนักวิจัยนะครับเราก็มาเปิดอ่านดูซองจดหมายซองอะไรด้วยนะครับแล้วทีนี้เราก็เข้ามาอีกห้องหนึ่งนะครับเราก็จะเจอกับห้องควบคุมนะซึ่งตอนนี้แหละนะครับเราจะต้องกรอกรหัสผ่านนะครับผมหลายๆคนอาจจะติดตรงนี้นะเพราะว่าไม่รู้ว่ารหัสผ่านมันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรากดคุยไปแล้วอีลิกเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่นะว่ามันคือสองหกแปดนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้อ่านใช่ไหมแล้วก็ลืมอ่านอะไรแบบนี้แล้วก็เลยอาจจะไม่รู้นะครับผมซึ่งรหัสตรงนี้เนี่ยคือสองหกแปดนะครับทุกคนพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กดคุยอีกทีนึงนะจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้โดรนเพื่อบินไปตรวจสอบทั้งสี่จุดนะครับผมซึ่งมันจะมีจุด A B C และก็ D นะครับและในแต่ละจุดเนี่ยจะมีโดรนของศัตรูอยู่ด้วยนะอันนี้ก็เรายิงทำลายได้เลยนะครับหรือถ้าเราหลบได้ก็หลบนะครับแต่ผมแนะนำว่ายิงทำลายไปเลยจะได้ง่ายๆนะครับแล้วก็พยายามจุกเอานะถ้าเราโดนโดรนของศัตรูยิงพังเนี่ยเราก็สามารถเรียกโดรนใหม่ได้เรื่อยๆนะครับทุกคนอันนี้ไม่ต้องซีเรียสเนาะสำหรับจุดแรกนะครับผมก็ทำลายไปแล้วนะจากนั้นมันก็จะมีโดรนของจุดถัดไปเนี่ยเกิดขึ้นมานะแล้วก็วิ่งไปทำลายก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยสำรวจถัดไปในจุดต่อๆไปนะซึ่งมันจะมีทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะครับแล้วก็ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆได้เลยนะครับจนกว่าจะครบทั้งหมดสี่จุดนะครับผม แล้วพอเราทำลายแผงควบคุมทั้ง สี่ จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาทำลายแกนกลางด้วยนะครับทุกคน อันนี้เราก็ใช้โดรนในการยิงถล่มได้เลยนะครับ แล้วพอห้องทดลองตรงนี้ระเบิดนะครับผม ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่เราต้องวิ่งจุกนะครับ วิ่งหลบไฟพวกนี้เนี่ยเพื่อหาทางออกนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็หาจุดวิ่งดีๆนะ บางทีเราวิ่งไปมั่วๆโดนไฟคลอกเนี่ยก็ตายนะครับ แล้วเราก็ต้องไปเริ่มวิ่งใหม่นะครับผม ซึ่งจุดที่วิ่งให้ผ่านเนี่ยมันจริงๆมันมีหลายจุดเนาะ แต่ว่าวิ่งตามผมก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆเจอทางอื่นที่วิ่งได้ง่ายกว่าเนี่ยก็ลองวิ่งดูนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ต่อให้เราพลาดเนี่ยก็ยังเริ่มใหม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับผม พอเราผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับผมก็จะมีกล่องอยู่ทางขวามือเนาะ ก็อย่าลืมแวะมาเก็บอีกกล่องนึงนะครับทุกคนจากนั้นที่ทางซ้ายมือนะครับก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่สามารถเก็บของได้เหมือนกันนะ ก็อย่าลืมแวะมาเก็บด้วยเนาะ พอเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็วิ่งไปขึ้นลิฟต์เพื่อกลับออกไปด้านนอกได้เลยนะครับ แล้วพอเรากลับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปตรงจุดสีเหลืองได้เลยนะ จากนั้นมันก็จะเข้าสู่ cutscene นะครับผม พอดู cutscene จบแล้วนะครับ เราก็กลับไปคุยกับอีลิกอีกทีนึงนะครับจากนั้นเราก็ต้องส่งงานวิจัยให้กับดอนมิลเลอร์นะครับที่เราเก็บมาในเขตหวงห้ามเมื่อกี้นี่แหละนะครับและสุดท้ายก็คือเขาจะให้เรา warp ไปที่ศูนย์พักพิงเลเวนนะครับเพื่อเป็นการจบ quest สุดท้ายนั่นเองนะครับผมเมื่อมาถึงศูนย์พักพิงเลเวนแล้วนะครับเราก็มารายงานนะครับผมแล้วก็ส่งมอบสมุดนะให้กับเคนนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเขตตื่นตัวหรือว่า quest ลับเขตหวงห้ามนั่นเองนะครับทุกคนแค่นี้ก็เป็นอันผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคครับทุกคนสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็ลองแวะไปทำกันดูนะครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ